หัวอกลูกสะใภ้ มาเลี้ยงยาสั่งมัวมอง ความปองดองบ่มีเลยยาบ่เคยย่อยอง ตาเรามองบ่เห็นซ้ำลงฟังคำแต่ไพ่ใหญ่ แก้วนางเอาใจใส่ เฮ็ดเท่าใดเพิ่นบ่หูคอยหาเรื่องอยู่บ่เศร้า ย้ำแก้วหาข้าวน้ำไปให้กินเพิ่นกะว่า บ่ถือปากยายยาบ่โอชาแซบจอยคันทางคอยเฮ็ดให้กิน เวียกงานอย่างทุกทิน ตำหูกแห่ใหม่ เฮ็ดปันใดก็ยังตี ว่าแต่ทางอีนางคาน อดมานานมันใจหาย มานั่นตาย มานั่นตายเทโน มานั่นตายเทโน ยา ผู้เพิ่นหักแม่นเพ่งตา อีแก้วใจ มันซ้ำขี แนวดีนั้นอย่าบ่เห็น พี่น้องเอ๋ย อดเด้อ อดใจไว้อย่าซ่าคนตาบอด บอกเจ้าของอยู่สุมือย่านผัวนั่นว่าบ่ดี จะมันอดคักอดแน่เด้น้องลา
อดเอาเอื้อยอดเอา ขันต้อหน้าผัวยายาเป็นเด็ดขาดเด้อเอื้อย
อดเอาอยู่นี่ละล่ะเอ้ย ตอนหน้าผัวเขาก็เฮ็ดอซออีซีอีซิมใส่แม่ยา
แม่นแล้วเอื้อยเดี๋ยวเขาสิว่าเฮาบ่ดีเนาะเอื้อย
เฮ็ดแนวกินไว้ให้กิน อยู่ในครัวมือนี่ได้ทอดไข่สแต็กแล้วก็ว่าบ่แซ่บ ว่าบ่ถือปาก มันดีแล้วมื้อเช้านี่ไงศูนย์หลาย บ่เอาหวดเขาน่ะตั้งหลังมัน อีบอด
สุจมอย่างพุ่มพุ่มพำพำ
ตาบอดๆเก่งเก่งเอื้อย
กูกินข้าวกินน้ำแล้วสูคือบ่มายกผ้าเข่าไปเมียน
ตายยากแท้เอื้อย
กูคัดเบิ่งมันแห้งแล้วแห้งอีกอยู่เนี่ยสูว่าเอาไปเมียนแม่
ไม่ยังไง
มาเอาผ้าขอบไปเมียนกูอิ่มกระโดดแล้ว
เอา อิ่มแล้วก็ไว้หันละ ถึงเวลาจะไปเมียนเองดอก
แมงวันตอบมันน่ะกูหุนหวย
มันเป็นอย่างล่ะ
มันมาตอบบัว
ไม่ กินเบิดอยู่บ่ทอดไข่
กินเบิร์ดกูก็จำใจกินไปจังสละภาษาทอดไข่ บ่มากกูนายยัง
มันบุญหัวแล้วจ้ะเนี่ยเจ้าได้กินทอดไข่น่ะนะ
บุญหัวน่ะล่ะ
เออ
ตะพัดขึ้นเฮือนมาน่ะมาหาแนวอื่นจับเสียซื้อตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้มาอยู่เนี่ย กินไม่ได้กูก็สิหักสิหักอยู่เนี่ย
เอาจะโยกอยู่ด่ะ
โอ้ย เจ้าก็อย่าจมอยู่จมกินไหลตาบอดๆนั่นหากินเองบ่เป็นนั่นเขาหายังให้กินเจ้าก็กินแล้วเป็นหยัง
ปาดที่ท้อ มันมาหาว่ากูตาบอดติ
นั่น
กูบ่มักบ่แห้งแล้วก็ยังมาหาว่ากูตาบอดอยู่โอ้ยมูลูกหมา ตาบอดสุดซ้ำหาพ่อหาแม่สุยักกระดอกกระเดียแท้
ก็ตาบอดอีหลีเนาะ
เอา ยะสะโพดได้ยะ บัดนี้แพ่งตาว่าสันนะ ตำแจวลวกผักซื่อๆก็ว่าแซ่บหลาย
แม่นแล้วเอื้อย
โอ้ไอ้นั่นล่ะแนวกูมากอะ ปนปะทูตำแจวลวกผักคอนฮอนม้วนใส่หมดเลยแซ่บหมูสัน
สวยจากบาทซะนะมาสูนค่ะแกเฮ้ เอาน้ำมาดูละน้ำเย็นมาลูบดู คันว่าทราบผัวดีเด้อยังได้ใส่กันจักยกดู เห็นแม่แม่เห็นแม่แม่เห็นแม่มาใส่กันจักยกบอกงา
เก่งเถอะเด้อนี่เด้อตาบอดๆนี่เด้อ
ห่วย
โอ้ยบ่ว่าตะเก่งแล้วคันกูมาเก่งกูสิได้เป็นแม่สุเรือ
ห่วย
ว่า
จมขัดจมแน่หลายป่านนี้ก็ได้สิกินยังยังสิแซ่บกินขี้ดิ
โอ้พ่อแม่มึงพากินขี้ติ
ตายตายตาย
กินโลดกินน้ำพ่อกูไม่เคยกินขี้
คันว่ากินขี้แล้วจะกินเครื่องบิน
กินเชียงบินจังได้ ก็ย้อนพ่อกับแม่สุดตายป่าเนาะมันจะแตกเชียงบินมุกปอบ เออ
ตาบอดๆอยากจมกินดีหลายเนาะเอื้อย
ปากตอแหลดีเนาะ
ตัว
ปากเกี้ยงเว่าเป็นมุหีเหม็นเบามวน
ตายตาย มันมันปวดไปแล้วบอกไหมยะ
บ่ว่าตะโพดแล้ว
ห่วยคือจมคักคือสั่งคักสั่งแน่แท้
บ่ว่าตะสั่งแล้ว
แก้วใจน่ะนอนน้ำลูกชายเจ้าเด้อบ่ได้นอนน้ำเจ้า ห่วย
ยายขบ้ามาสุนหายหมอโหเครียดบักใหญ่
เสียเสียจังบาด
อีแก้วใจอีสังกาเว้ากูฟัง แค่บ่มวน
บกล้า
กูนี่บอกให้หูกูนี่ยายามาสอนจงสังวันในใจจิตส่วนมึงนั่นเป็นภัย ผีหัวใจยายเท่ากูว่าเอามึงจากเทือ จังแม่กูนี่เปิดเบื่อคนตะกุนตามต่อย มาเป็นภัยสร้างบ้าเกียม อีเวนเอ
ตายตายตาย้
ย ป้าที่ท้อ
อย่าไปไกลแล้วเด้อเอ้ยอย่าไปไกลแล้วเด้อ
ขึ้นเพื่อนมาละเถียงสอดสอดขยับพออยู่มันก็ปากเป็นแท้ พ่อจังสันพ่อจังสี่แม่ยาอยากหยังสิหามาให้กินดอกเออมึงหาว่าจะแตกแม่มึงยังแบบนั้น
ล่ะ ว่าเป็นจังสันเนาะ <laughs> nha
ไม่หยัง
ว่างั้นรอเรียนซื้อๆดอก
เล่นแม่มึงจะได้เบาเล่นแห้งแท้
ห่วย <laughs> nha
ว่า
ดีกันจักจักยกก็ได้ เนาะ ว่างั้นนี่เว้าหยอกยาซื้อๆดอก
ว่าหยอกตีว่างหันอ่ะ
จ้า
มึงจื้อไว้แล้วมึงจะมาหยอกแข้งป่านนี่กูก็เครียดเป็นเด้
เออเออ
กูว่าเป็นพระพุทธรูปเด้
เอ้ยถามแล้วดูเอ้ยเราอยากกินหยังเอ้ย
เว้ จ้า ญา
หยัง
เอาจังสีสไปสงบสึกจะเข้าคือจังสีดอกแก้วใจนั่น เห็นแม่ย่าน่ะกินหยังกับบ่แซ่บเฮ็ดหยังให้กินกับบ่ถึกอกถึกใจ ย่าอยากกินอีหยังบ่แก้วใจมาดู แก้วใจสิไปหา มาให้ย่าสันดอกว่า
โอ้ มันช่องเว้าเข่าหูไว้มือนี่อยากหยังสิหามาให้กินพะนะ
จ้า
โอ้มึงวางสันติแก้ว
จ้าว่าสิเลย
ตะพัดขึ้นเฮือนมามึงก็เว้าเข่าหูกูมือนี่ล่ะมึงหาให้กินแท้ตี
แท้ละเนาะย่านอยากย่านยาบ่หัก
กูอยากกินต้มสมปลารสสดฮอนฮอน
ต้ม ต้มสมปลารสล่ะ ต้มสมปลารสหาใส่ หาใส่หาใส่ยา
ต้มส้มปลารส
สดฮอนฮอนหมูสมองหมาเอ้ยปานนั้นว่าสิหามาให้กูกินได้
เนี่ย
แล้วไม่อยากกินแนวยาแต่เอ้ย
จูบ่เงยจักตีหน้าพญายจาผลแล้วหาบมากกับตาหนึ่งผู้ดมู
ฮะ
หาบมาหาบหนึ่งผู้ใด
หน้าพ่อใหญ่จ้า
เออหัวหน้า
มันหลายติยา
น้ำคอนหัวซองซบลบดึงเอาดึงเอา
เตี้ย
อ่า
อุ้ย ยาแก้วใจกับบ่ฮู้จักเนาะก็ตันแก้วใจสิไปสอนมาให้ยากินก็ได้สั่น
เออ
เด้อ
เฝ้าไปเฝ้ามาเด้อ
จ้า
เอออียาสิไปทากินเฝ้าได้ละขันมาสู้ดังไฟกองใหญ่ๆสุกใส่ให้มันเปียเร็วๆเด้อ
ถ้ากินได้ยา จ้า บ่ยากดอกยาเด้อ
เออกูจะไปนอนค่ะ
นอนถ้ากินเด้อ ปวดสร้างบ่ อยากที่แตกยังบ่อยากที่แตกอยากที่แตกปลาหลดเนี่ยมันหายากๆอ่ะ
แม่นแล้วเอ้ย
หาใส่บ่เนี่ย ห่วย
ตาบอดบอดจะไหนมาจมอยู่จมกินเป็นแท้
เออ ขั้นสิบ่ไปหา ก็สิเป็นจังซี่ล่ะยันได้ใส่กันจังโยกล่ะต้องจำเป็นต้องไปหาแล้วว่าอยู่หน้าพ่อใหญ่จ้าว่าท่านเอิ้นพ่อลุงเงามาดู
เออส่วนพอลุงไปเนาะเอื้อเนาะ
เออเอิ้นเรามาดู